สวัสดีครับอาจารย์และเพื่อนๆที่รักทุกคนกับผมนายสิชล สนธิสุวรรณเป็น ผู้ศึกษา เกี่ยวกับสินค้า OTOP ช่างตีเหล็กบ้านหนองพูดครับ ที่มาของช่างตีเหล็กบ้านหนองพูดนะครับเกิดจากคุณตาทวดยิ้มนะครับนวลจันทร์ได้มีการ ตีเหล็กนะครับที่จังหวัดกระบี่ประมาณร้อยปีนะครับต่อมาก็เป็นลูกของท่านครับชื่อคุณถนัดนวลจันทร์นะครับตีเหล็กก็จะเป็นตีเหล็กพวกการเกษตรครับทำการเกษตรต่อมาถึงรุ่นลูกของลุงถนัดคือคุณเอกชัยครับได้มีการตีเหล็กเพื่อใช้เป็น วัตถุเป็นมีดในการเก็บสะสมนะครับเช่นมีดหอกดาบครับในการเก็บสะสม ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับเป็นข้อมูล เป็นมีดนะครับแล้วก็เป็นเหล็ก เรียกว่าเหล็กแม่ลายครับเหล็กแม่ลายนี้คือเหล็กที่ใช้ในการทับของลายเหล็กไปหลายๆแผ่นครับไปเรื่อยๆวัตถุประสงค์ในการทำนะครับเพื่อไว้ทำอุปกรณ์การเกษตรแล้วก็เป็นของสะสมให้กับนักสะสมมีดลายต่างๆครับ ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นะครับใช้ประโยชน์ในการเกษตรแล้วก็การสะสมมีดของนักสะสมด้วยครับ ส่วนวิธีการของการตีเหล็กนะครับเราจะนำเหล็ก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับสองอันนำมาเข้าเตาหลอมนะครับแล้วก็ตีพอตีเสร็จก็จะบิดเป็นเกลียวครับบิดเป็นเกลียวแล้วก็เอาเข้าไปตีใหม่แล้วเอาออกมาครับพับกึ่งกลางให้เป็นสี่เหลี่ยมครับทุบเข้าไปแล้วก็หลอมแล้วก็กลับไปตีใหม่ครับเอาออกมาด้วยความร้อนนะครับประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย องศาเซลเซียสแล้วก็เอาอุปกรณ์เหล็กชิ้นต่างๆครับหลอมรวมเข้าไปด้วยกัน เสร็จแล้วก็ตีเรื่อยๆครับจนกว่าเหล็กจะแบนแล้วก็เอาเหล็กไปเจียครับ ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นะครับเอาไว้ใช้ในการเกษตรแล้วก็ เอาไว้ให้สะสมต่างๆครับ ส่วนแหล่งเป้าหมายในการขายนะครับขายได้ทั้งเกษตรกรแล้วก็ผู้สะสมมีดผู้สะสมอาวุธแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบลายเหล็กนะครับ ส่วนผลสรุปนะครับสรุปได้ว่าผลิตภัณฑ์ของช่างตีเหล็กบ้านหนองพูดนะครับใช้ในการเกษตรได้แล้วก็ใช้เป็นสินค้าแบบ OTOP ในการเก็บสะสมมีดหรือลายมีดที่แบบหายากต่างๆครับ ขอบคุณครับ